ว่าคุณจอห์นวิญญูเนี่ยด่าคุณฌอนตอนไหนนะครับผมจะด่าตอนนี้เลยนะครับ
อืม
คุณฌอนพร้อมไหม ฌอน fuck you fuck you ฌอน นะฮะ fuck you นะฮะ แบบ กูไม่มีอะไรจะพูดอะ นอกจาก fuck you
อืม
นะครับ คือแบบมึงเป็นเหี้ยอะไรครับ
คือ
ภาพที่อยู่ในมีมที่เขาแบบหลับแล้วก็ภาพมันจะออกมาแบบดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริงมันเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก มันทำให้ผมนึกออกว่าสิ่งที่เราเห็นใน
มึงเป็นคนแบบว่าเรียนที่ต่างประเทศมาแล้วมึงก็อาจจะเข้าใจภาษาไทยน้อยเนี่ยกูแปลให้แบบง่ายๆเลยนะ
อืม เฮ้ยไม่เป็นคุณจอห์นบางกอกโพสต์ก็มี
บางกอกโพสต์ก็มีใช่ครับ
เออข่าวภาคภาษาอังกฤษข่าวสดอังกฤษก็มี
มึงอ่านไหมฮะ มึงอ่านไหมครับมึงแคร์มึงสนใจเรื่องนี้ไหมและถ้ามึงเป็นสื่อจริงๆและมึงเป็นสื่อที่ดีจริงๆอย่างที่มึงโอ้อวดแล้วก็โม้นะว่าตัวเองเคยไปรับรางวัลจากอาทิตย์อุไรรัตน์อะไรมาเนี่ยซึ่งงานนั้นเขาก็จะมอบให้กูแต่กูไม่ไป เพราะกูเห็นว่าอาทิตย์อุไรรัตน์เคยเป่านกหวีด กูก็ไม่ไป
แต่ใน Facebook ของคุณฌอนเนี่ย
แล้วมึงก็เชิดชูตัวเองบอกว่าผมเนี่ยนะครับเป็นแบบสื่อที่แบบได้รับรางวัลจากคุณอาทิตย์อุไรรัตน์
เออ
เออแล้วแบบผมก็แบบโอ้ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่มากครับผมคือถ้ามึงเป็นสื่อจริงๆมึงจะทำหน้าที่เรียนรู้และหาข้อมูลก่อนที่มึงจะไปเจอคนอย่างประวิตรเว้ย
แล้วในเพจ เออ
และไม่ใช่สื่อกระจอกกระจอกด้วยการดูแค่มีมพ่อมึงตายมึงเป็นสื่อมึงกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นสื่อ มึงไม่อายบ้างเหรอวะ
อืม
มึงไม่อายบ้างเหรอ มึงละอายใจบ้างไหม กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นสื่ออะ มึงไปทำหน้าที่แบบไปอ่านหนังสือคนตาบอดน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะฮะ
อืมคือ
แต่ไม่ใช่แบบว่ามานั่งก๊อปแล้วก็แบบว่ามานั่งพูดเป็นคำพูดของตัวเองแล้วก็พยายามมาหาเงินจากอันนี้อันนี้หนึ่ง
อืม
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบการที่คุณแบบมาเนี่ย หากินจากแบบว่าการเปิดคอร์สอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
แม่งก็ทุเรศ
อืม
แล้วนี่ก็แบบ ไปทำคอนเทนต์อวยเผด็จการ
อืม คือไม่รู้จะพูดไง
ว่าการไปข้องเกี่ยวหรือว่าไปยุ่งหรือว่าแค่การจะไปพยายามสร้างภาพบวกให้กับเผด็จการเนี่ยมันเหี้ยมากเลยนะฮะ
อืม
มึงคิดไม่เป็นเหรอ แล้วสมองที่มึงโอ้อวดว่ามึงมีเยอะหายไปไหนแล้ววะ
อืม อืม
ฮะฌอน